ยิปาฏฐมังอิติวันิตังการิตังมังชิมารามีจุนิยิปทุมานาตังทีปังทังปติทันจะชนะนัง ชาสาทะกัาทีปะทปะที่สาการเนตวันเขยามีหังอิจิตังปะทิตังไมยเกปเมวะสะมิจะตนุน จ้ามายาอปะเจวิคิตาวายังจีวรังปริพุตังตังยาวาเทวาสิตาสาปติกาตายาโอนาสาปติกาตายาตังสมาคัสวาตาตปสสิริงสปสัมปัสานังปติกาตายา ยาวะเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนทาจามายาปเจวีขิตาวโยปินทปาโตปริพุโตโซนีวาทวายยนามทายนามดานายนาวิโพสนาญายาวะเทวาอิมาสกายาสริธียาปนาญา वेहिं सुभरति या ब्रह्मचर्यानुगहाय एति पुराणाञ्च वेधनां पदिहाङ्गामिनवाञ्च वे न उपाचेषामि या तरा च मे भवे प्रोचाति Anjamyaya apa cawi kita wajang sena sanang pariputang dewa sista sapati kataya ona sapati sama kasawata tapasiring sapasam kataya ยาวาเทวาอุตตปริสยาวิโนนันปฏิสันลัสามาทาังอาจมยาอปจเวกิตาวโยกิลานาปัจญเพสจะปริขาโรปริพุตโงสยาวาเทวาอุปานันังวายยาทิกานังเวทนานังปฏิกาตายา आपया च परमताया याति